วิเคราะห์บอลคืนนี้ประจำวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วก็สวัสดีพี่น้องนักลงทุนทุกท่านครับ อยู่ผมเช่นเดิมครับกับจิ๊กโก๋กาบอลครับ อยู่กับค่ำคืนของวันจันทร์ครับ วันนี้ยังมีฟุตบอลยุโรปลงทำการแข่งขันกันเพียบเช่นเดิมครับ วันนี้ก็มีฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพแล้วก็ฟุตบอลกันโชซีเรียอานะลงทำการแข่งขันนะครับ วันนี้จิ๊กโก๋คัดมาทั้งหมด หก คู่ด้วยกันนะครับ ก่อนจะเราไปวิเคราะห์กันนะครับ เราไปสู่ผลบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาก่อนนะครับ ไปดูกันได้เลยครับ ต่อไปสู่ผลบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมากันนะครับ กับค่ำคืนวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาหกเจ็ด นะครับ ผลงานใน ไลน์ แอท เจ เอ็ม แปดแปด ของเรานะครับ เมื่อวานก็ส่งไปให้ สอง คู่ด้วยกันก็กินทั้ง สอง คู่นะครับ คู่แรกก็เป็นกินครึ่งคู่โอเบโดนะครับ เปิดบ้านเอาชนะเบียร์เรอัลบีไป สอง ประตูต่อหนึ่ง ส่วนอีกคู่หนึ่งก็กินเต็มคู่สตุตการ์ดครับ คู่นี้เราไปที่สกอร์สูงราคา สามจุดสองห้า จบเกมของสตุตการ์ดก็เสมอกับไฮเดนไฮม์ไป สามสาม ก็กินเต็มนะครับสำหรับคู่นี้ ส่วนผลงานหน้าช่อง YouTube ของเรานะครับ ต้องบอกว่าผลงานไม่ค่อยเป็นที่ประทับใจสักเท่าไหร่นะครับ คู่แรกนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านพบอาร์เซนอลคู่นี้เราให้ต่อที่เจ้าบ้านอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ราคา ศูนย์จุดห้า ครับ คู่นี้จบเกมเสมอกันไปแบบจืดชืดครับ ศูนย์ประตูต่อศูนย์ คู่นี้เราต่อซิตี้ก็เสียกันไปนะครับ คู่ที่สองครับลิเวอร์พูลพบไบรตันนะครับ คู่นี้เราให้ต่อที่ลิเวอร์พูลราคา หนึ่งจุดห้า นะครับ จริงๆลิเวอร์พูลต้องชนะ สามหนึ่ง นะครับ แต่โดนดึงสกอร์กลับนะครับ จบเกมทำให้ลิเวอร์พูลชนะไปได้แค่ สกอร์ สอง ประตูต่อหนึ่ง คู่นี้ต่อลิเวอร์พูล หนึ่งจุดห้า ก็เสียนะครับ คู่ที่สามครับนีซพบน็องต์คู่นี้เราให้ลองทางด้านทีมเยือนอย่างน็องต์ราคา ศูนย์จุดเจ็ดห้า ครับ จบเกมเป็นทางด้านนีซเปิดบ้านแพ้กับน็องต์ไป หนึ่ง ประตูต่อสอง คู่นี้ลองกินกันไปนะครับ คู่ที่สี่ครับสตุตการ์ดพบไฮเดนไฮม์คู่นี้เราให้ต่อเจ้าบ้านอย่างสตุตการ์ดราคา หนึ่งจุดเจ็ดห้า นะครับจบเกมคู่นี้เสมอกันไปแบบสุดมันนะครับ สาม ประตูต่อสาม คู่นี้ต่อสตุตการ์ดก็เสียไปนะครับ คู่ที่ห้านะครับโอลิมปิกมาร์เซย์พบปารีสแซงต์แชร์แมงครับ คู่นี้เราให้ลองมาร์เซย์ราคาปอปอครับ ไม่น่าเชื่อจริงๆครับ ปารีสเหลือ สิบ คนตั้งแต่ครึ่งแรกนะ แต่มาร์เซย์ทำอะไรไม่ได้ แล้วก็โดนยิงสองลูกต้องครึ่งหลังอีก โอ้โหทำให้จบเกมมาร์เซย์แพ้ปารีสไป ศูนย์ประตูต่อสองนะ โอ้โห แพ้ใบแดงเหลือเชื่อจริงๆนะครับ ส่วนอีกคู่นึงคู่สุดท้ายเลยอามาดริดพบแอตเลติกบิลเบานะครับ คู่นี้เรา ให้ไปที่สกอร์ต่ำราคา สองจุดเจ็ดห้า นะครับ จบเกมนะครับ เป็นทางด้านเรอัลมาดริดเปิดบ้านเอาชนะแอตเลติกบิลเบาไป สอง ประตูต่อศูนย์ คู่นี้เราไปสกอร์ต่ำก็กินเต็มกันไปครับ นี่ก็เป็นการสรุปผลบอลทั้งหมดสำหรับค่ำคืนวันที่ สามสิบเอ็ด มีนานะครับ สำหรับวันนี้ครับ วันที่ หนึ่ง เมษายนยังมีฟุตบอลหลายคู่ที่น่าสนใจนะครับ เดอะแชมเปี้ยนชิพเตะกันเพียบเลยนะครับ พี่จิโกเลือกคู่ไหนมาวิเคราะห์และเลือกคู่ไหนมาแก้มือมาก ไปดูกันได้เลยครับแล้วก็จิโกอยากฝากย้ำเน้นย้ำนะครับ ช่องทางการติดตามของจิโกอีกช่องทางหนึ่งครับ ทางด้าน ไลน์ แอท เจ เอ็ม แปดแปด นะครับ พิมพ์แอดนำหน้าแล้วตามด้วย เจ เอ็ม แปดแปด นะครับ พี่ๆท่านไหนอยากได้แนวทางฟุตบอลฟรีๆหรือว่าอยากคุยกับจิโกหรือครับปรึกษาข้อมูลเกี่ยวกับฟุตบอลก็แอดมาได้ที่ แอท เจ เอ็ม แปดแปด นะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ ไปเริ่มฟุตบอลคู่แรกกันเลยดีกว่า ไปดูบียาร์เรอัลเปิดบ้านต้อนรับแอตเลติโก้ มาดริดในฟุตบอลลาลิก้าสเปนครับ คู่นี้ราคาต่อรองอยู่แอตมาดริดนะครับ บุกมาต่อที่ราคาปอปอสูงต่ำสามลูกนะครับ บีริวตอนนี้อยู่อันดับ สิบ ของตารางนะครับ win rate ในบ้าน สามสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ เกมในบ้าน สิบห้า เกมชนะ ห้า เสมอ สี่ แพ้ หก ยิง ยี่สิบห้า เสีย ยี่สิบสี่ นะครับ ส่วนแอตเลติโกมาดริดอยู่อันดับ ห้า ของตาราง win rate นอกบ้านไม่ค่อยดีนะ ยี่สิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ เกมเยือนเนี่ย สิบสี่ เกมชนะ สี่ เสมอ สาม แพ้ เจ็ด ยิง ยี่สิบ เสีย สิบแปด ครับ มาดู head to head ของคู่นี้เจอกันนะเจอกันมา สิบ นัดหลังสุดเนี่ยเจ้าบ้านชนะ หนึ่ง เสมอ ห้า แพ้ สี่ทำกำไร สามสิบ เกมสูงอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ภาพรวมกันทำกำไรเป็นทางด้านแอตมาดริดนะที่ดูดีกว่านะครับ ส่วนผลงานการเจอกันก็เป็นทางด้านแอตมาดริดนะที่มีผลงาน head to head ที่ดูดีกว่านะครับ ส่วนผลงานในบ้านของเบียริวในการเจอแอตมาดริดครับเจอกันมา เก้า นัดหลังเจ้าบ้านชนะ สาม เสมอ สี่ แพ้ สอง ทำกำไร สี่สิบสี่จุดสี่ เกมสูงที่ สี่สิบสี่จุดสี่ แต่ผลงานในบ้านของเบียริวในการเจอแอตมาดริดพวกเขาทำผลงานได้ดีนะและก็ผลงานที่เจอกับแอตมาดริดในบ้านเบียริวก็ค่อนข้างสูสีกันนะครับ มาดูภาพรวมเบียริวช่วงนี้ครับ สิบ นัดหลังเนี่ยชนะ หก เสมอ สาม แพ้ หนึ่ง ทำกำไร เจ็ดสิบ เกมสูงอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ช่วงหลังของเบียริวผลงานเขาดูดีขึ้นนะ สิบ เกมหลังก่อนหน้านี้ครับก็เปิดบ้านเอาชนะบาเลเซีย หนึ่งศูนย์ ทำตังเปิดบ้านชนะมาร์เซ สามหนึ่ง ทำตังเปิดบ้านถล่มกาดา ห้าหนึ่ง ก็ทำตังที่เสียตังก็มีเปิดบ้านเสมอเกตาเฟ่ หนึ่งหนึ่ง นัดนี้เสียตังแล้วก็เปิดบ้านเสมอกาดิส ศูนย์ศูนย์ นัดนี้เสียตังกำไรช่วงหลังของเบียริวผลงานการทำกำไรตกลงไปพอสมควรนะ สิบ เกมล่าสุดนี้ทำกำไรได้เพียง สอง นัดจาก สิบ เกมถือว่าน้อยมากๆนะครับส่วนผลงานเยือน ห้า นัดล่าสุดของแอตเลติโกมาดริดเนี่ยผลงานการเยือนเขานี่ไม่ชนะใครเลยนะโดยเสมอ หนึ่ง แพ้ สี่ แล้วก็ไม่ทำกำไรเลยนะครับโหผลงานเกมเยือนของแอตมาดริดไม่ดีนะครับ นัดเยือนล่าสุดก็บุกไปแพ้กาดิส สองศูนย์ นะบุกไปแพ้บิลเบา สามศูนย์ บุกไปเสมออาเมเรีย ผลงานเกมเยือนดูไม่ดีเลยนะครับสำหรับแอตเลติโกมาดริดนะครับเดี๋ยวเราไปดูโปรแกรมนัดถัดไปของทั้งคู่นะเบียเรล นัดถัดไปจะบุกไปเยือนแอตเลติกบิลเบาในฟุตบอลลีกนะส่วนแอตเลติโกมาดริดจะไปเล่นในบ้านเจอกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับตัวผู้เล่นเจ็บและโดนแบนเจ้าบ้านตัวผู้เล่นมีโดนแบนคืออัมเบโตโมเรโนกับกิเก้เฟอร์มิเนียนะครับส่วนแอตเลติโกมาดริดตัวผู้เล่นโดนแบนก็โรดิโกเดเปากับโมลีน่านะที่เป็นผู้เล่นเดินแบนตัวผู้เล่นเจ็บก็ยังเป็นหน้าเดิมๆนะเจ้าบ้านไม่มีฮวนฟอยนะส่วนทีมเยือนก็ไม่มีโฮเซ่มาเรียชิมิเนสนะครับส่วนตัวผู้เล่นที่คาดว่าลงสนามก็น่าจะเป็นหน้าเดิมๆนะเจ้าบ้านจะมีอเล็กซานเดอร์โซลอตนะกองหน้าทีมชาตินอร์เวย์นะพร้อมที่จะลงสนามส่วนทีมเยือนจะมีมาคอสโยเลนเต้อัมโรโมราต้านะเป็นตัวชูโรงนะครับเดี๋ยวเรามาดูฟอร์ม overall ทั้ง สอง ทีมกันบ้างฟอร์ม overall เวียริวในบ้านเนี่ย หนึ่งจุดสองเจ็ด ตัวสีส้มก็ไม่เท่าไหร่นะส่วนแต่ฟอร์ม overall แอตมาดริดนอกบ้านเนี่ย หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด ตัวสีแดงเนี่ยไม่ดีมากๆเลยนะ win rate ในบ้านของเบียเรียว สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ค่า เอ็กซ์ จี หนึ่งจุดห้าสาม ทำได้จริง หนึ่งจุดหกเจ็ด เกมรุกในบ้านของเบียเรียวนั้นดีอยู่แล้วนะส่วนค่า เอ็กซ์ จี เอ ที่ หนึ่งจุดสี่เก้า เสียจริง หนึ่งจุดหกศูนย์ แต่เกมรับของเขาเนี่ยมีข้อผิดพลาดตรงเป็นตรงนะส่วน clean sheet ในบ้านเก็บได้เพียง สิบสามเปอร์เซ็นต์ ส่วนแอตมาดริด win rate นอกบ้าน ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่า เอ็กซ์ จี หนึ่งจุดสี่ห้า ทำได้จริงๆ หนึ่งจุดสี่สาม เกมรุกที่สร้างสรรค์ดีน่าจะใช้โอกาสเปลืองไปพอสมควรสำหรับแอตเลติโกมาดริดนะส่วนค่า เอ็กซ์ จี เอ อยู่ที่ หนึ่งจุดสี่สอง เสียจริงๆ หนึ่งจุดสองเก้า แต่เกมรับยังดูดีอยู่นะสำหรับแอตมาดริด clean sheet นอกบ้านเก็บได้ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับสกอร์รวมคู่นี้คาดว่าจะเกิดขึ้นอยู่ที่ สองจุดเก้าเก้า นะครับ คู่นี้ครับต้องยอมรับจริงๆว่าผลงานช่วงหลังของเบียริวเนี่ยมันดูดีขึ้นมามากพอสมควรเลยนะจากก่อนนั้นเนี่ยผลงานรอบแรกอยู่ท้ายตารางนะแต่ช่วงหลังเนี่ยดูดีขึ้นเลยสำหรับเบียริวและผลงานในบ้านช่วงหลังก็ดูแข็งแกร่งขึ้นประกอบกับแอตมาดริดที่เล่นเกมเยือนฤดูกาลเนี่ยมันเล่นเกมเยือนไม่ดีเลยมันดีแค่เกมในบ้านนะสำหรับแอตมาดริดซึ่งผมมองว่าคู่เนี่ย แอตมาดริดบุกมาต่อที่ราคาปอปอผมมองว่าเบียริวในบ้านผมว่าไม่น่าแพ้เต็มที่ก็แค่เสมอคู่นี้ลองได้ที่เบียริวราคาปอปอครับมาต่อที่คู่สองครับมาดูเลสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านต้อนรับนอริชในฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพครับคู่นี้ราคาต่อรองอยู่ที่เจ้าบ้านนะต่อที่ราคาครึ่งควบลูกสูงต่ำสามลูกนะครับเลสเตอร์ตอนนี้อันดับสามของตารางนะ win rate ในบ้าน เจ็ดสิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ เกมในบ้าน สิบแปด เกมชนะ สิบสาม เสมอ หนึ่ง แพ้ สี่ ยิง สามสิบห้า เสีย สิบสาม ส่วนนอริชตอนนี้อยู่อันดับหกของตาราง win rate นอกบ้านมีอยู่ที่ ยี่สิบหกจุดสามเปอร์เซ็นต์ เกมเยือน สิบเก้า เกมชนะ ห้า เสมอ ห้า แพ้ เก้า ยิง สามสิบสอง เสีย สามสิบหก นะครับยิงเท่าไหร่เสียเท่านั้นเลยนะสำหรับเกมนอกบ้านนอริชเนี่ย Head to Head คู่นี้เจอกันมา สิบ นัดหลังสุดเจ้าบ้านชนะ หก เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม ทำกำไร ห้าสิบ เกมสูงอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ Head to Head คู่นี้เจอกันก็ผลงานก็เจ้าๆนะสำหรับภาพรวมการทำกำไรนะครับส่วนผลงานภาพรวมแพ้ชนะเนี่ยเป็นทางด้านเลสเตอร์และดูดีกว่านะครับส่วนผลงานในบ้านของเลสเตอร์ในการเจอกับนอริชเจ็ดนัดหลังสุดในบ้านเลสเตอร์เขาชนะได้สามเสมอหนึ่งแพ้สามทำกำไร ยี่สิบแปดจุดหก เกมสูงอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับภาพรวม Head to Head ในบ้านของเลสเตอร์ค่อนข้างสูสีกันครับภาพรวมแพ้ชนะนะส่วนผลงานเลสเตอร์ช่วงนี้สิบนัดหลังเนี่ยชนะสามเสมอสองแพ้ห้าทำกำไร สี่สิบ เกมสูงอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นว่าผลงานช่วงหลังเลสเตอร์ผลงานตกลงไปพอสมควรเลยนะภาพรวมการทำกำไร สิบ เกมหลังทำกำไรได้เพียง สี่ นัดจาก สิบ เกมถือว่าน้อยมากๆเลยนะทำให้แต้มจากจ่าฝูงตอนนี้อยู่อันดับสามของตารางนะแต่ภาพรวมเกมสูงยังถือว่าใช้ได้อยู่นะครับสำหรับเลสเตอร์มาดูผลงานในบ้านเลสเตอร์สามนัดล่าสุดกันบ้างนะ สามนัดล่าสุดในบ้านเลสเตอร์นี่ชนะหนึ่งแพ้สองทำกำไรหนึ่ง สี่เสียสองนะครับผลงานที่ทำกำไรก็มีเปิดบ้านชนะเชฟฟิลด์เวนเดย์ สองศูนย์ นัดนี้ทำตังและก่อนหน้านี้ก็เปิดบ้านแพ้มิดเดิลสโบหนึ่งสองเสียตังแล้วก็เปิดบ้านแพ้ควีนพาร์ค หนึ่งสอง เสียตังผลงานช่วงหลังออกไปเยือนซะเยอะนะสำหรับเลสเตอร์ มาดูผลงานทีมเยือนอย่างนอริชซิตี้กันบ้างนะครับสิบนัดหลังของเขาเนี่ยชนะเจ็ดเสมอสองแพ้หนึ่งทำกำไรเจ็ดสิบเกมสูงเจ็ดสิบภาพรวมการทำกำไรภาพรวมเกมสูงนอริชช่วงหลังสิบเกมล่าสุดนี้พวกเขาดูดีมากๆเลยนะครับส่วนผลงานเกมเยือนสี่นัดนอกบ้านล่าสุดของนอริชพวกเขาชนะหนึ่งแพ้หนึ่งเสมอสองทำกำไรสองเจ้าหนึ่งเสียหนึ่งนะครับเกมเยือนนัดล่าสุดก็บุกไปชนะสโต๊ก สามศูนย์ บุกไปแพ้มิดเดิลสโบ สามหนึ่ง นัดนี้เสียตังค์บุกไปเสมอแบล็กเบิร์นโรเวอร์ทำตังค์บุกไปเสมอควีนพาร์ค สองสอง ก็เจ้ากันไปในภาพรวมเกมเยือนช่วงหลังก็ถือว่าใช้ได้นะสำหรับนอริชซิตี้นะครับสี่ สี่เกมเยือนล่าสุดแพ้ไปแค่นัดเดียวนะสำหรับเกมเยือนของนอริชไปดูโปรแกรมนัดถัดไปของทั้งคู่นะครับ เลสเตอร์โปรแกรมนัดถัดไปจะเล่นในบ้านเจออีกนัดนะเจอเบอร์มิงแฮมส่วนนอริชซิตี้เล่นในบ้านอีกนัดจะกลับมาเล่นในบ้านเจอกับอิปสวิชทาวน์นะครับสำหรับนอริชตัวผู้เล่นเจ็บนอริชก็มีแกนเฮนรี่เนมิตี้เจนูลิสนะพวกนี้ยังเจ็บอยู่ส่วนเจ้าบ้านตัวผู้เล่นน่าจะพร้อม full team พอสมควรนะกองหน้ายังมีเจวี่วาร์ดี้นะสำหรับเลสเตอร์สเปสเตฟี่มาวิดีดีนะครับ ตัวริมเส้นทำเกมของเลสเตอร์ยังอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูฟอร์ม overall ทั้ง สอง ทีมกันบ้าง ฟอร์ม overall เลสเตอร์ในบ้านเนี่ย สองจุดสองสอง ส่วนฟอร์ม overall นอริชนอกบ้านอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ห้า นะตัวสีแดงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะสำหรับเกมเยือน win rate ในบ้านของเลสเตอร์อยู่ที่ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ค่า เอ็กซ์ จี หนึ่งจุดแปดศูนย์ ทำได้จริง หนึ่งจุดเก้าสี่ เกมรับเลสเตอร์ในบ้านถือว่าคมใช้ได้นะ สร้างสรรค์โอกาสดีจะจบได้เกินค่ามาตรฐานด้วยส่วนค่า เอ็กซ์ จี เอ ที่ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ เสียจริง ศูนย์จุดเจ็ดสอง เกมรับในบ้านนี่เหนียว พอสมควรเลยสำหรับเลสเตอร์นะครับ แต่นัดเสียไม่ถึงลูก clean sheet ในบ้านเก็บได้ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ส่วนนอริชซิตี้ win rate นอกบ้าน ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ค่า เอ็กซ์ จี หนึ่งจุดสองศูนย์ ทำได้จริง หนึ่งจุดหกแปด โหเกมรุกนี่ดีมากๆเลยนะคมนะสำหรับนอริชเกมนอกบ้านส่วนค่า เอ็กซ์ จี เอ ที่ หนึ่งจุดเจ็ด หนึ่งจุดเจ็ดสอง เสียจริง ๆ หนึ่งจุดแปดเก้า เกมรับไม่ดีครับ ตรงเป็นตุง clean sheet นอกบ้านเก็บได้เพียง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองครับ สกอร์รวมคู่นี้คาดว่าจะเกิดขึ้นอยู่ที่ สามจุดหนึ่งสาม ลูกครับ ตอนนี้เลสเตอร์เนี่ยตกมาอยู่อันดับ สาม แล้วนะ แต้มห่างจากจ่าฝูงอิปสวิชทาวน์ที่ แปดสิบสี่ คะแนนแต่เตะน้อยกว่า หนึ่ง นัดนะ ถ้าเก็บชัยชนะนัดนี้ได้แล้วก็เตะเท่าเพื่อนนี่ก็โอกาสที่จะขึ้นไปนำจ่าฝูงก็มีเปอร์เซ็นต์สูงพอสมควร และซึ่งเจอกับนอริชซึ่งผลงานช่วงหลังของนอริชดูดีขึ้นนะ ทั้งภาพรวมการทำกำไรภาพรวมเกมสูง แต่นัดนี้ผมมองว่าเจอเลสเตอร์เลสเตอร์น่าจะเน้นเต็มที่อ่ะบวกกับค่า เอ็กซ์ จี ของนอริชเกมนอกบ้านกับค่า เอ็กซ์ จี เอ มันพลาดและเสียประตูตรง คือง่ายๆค่า เอ็กซ์ จี เอ ของนอริชนอกบ้านไม่ค่อยดีไงผมมองว่าเลสเตอร์ในบ้านน่าจะเปิดบ้านเฉือนชนะได้นะครับคู่นี้ต่อได้ที่เลสเตอร์ขึ้นครบลูกครับ มาต่อที่คู่ สาม ครับ เป็นฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพเช่นเดิมมาดูเวสต์บรอมวิชอัลเบียนเปิดบ้านต้อนรับวัตฟอร์ดนะครับ คู่นี้ราคาต่อรองอยู่ที่เจ้าบ้านนะต่อที่ราคา ศูนย์จุดห้า สูงต่ำราคา สองจุดสองห้า ครับเวสต์บรอมตอนนี้อันดับ ห้า ของตาราง win rate ในบ้าน หกสิบแปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์เกมในบ้านเนี่ยสิบเก้า เกมชนะ สิบสาม เสมอ สาม แพ้ สาม ยิง สามสิบเอ็ด เสีย สิบสี่ ส่วนวัตฟอร์ดตอนนี้อันดับ สิบสี่ ของตาราง win rate นอกบ้าน สามสิบหกจุดแปดเปอร์เซ็นต์เกมเยือน สิบเก้า เกมชนะ เจ็ด เสมอ หก แพ้ หก ยิง ยี่สิบสี่ เสีย ยี่สิบห้า นะครับ Head to Head คู่นี้เจอกันมา สิบ นัดหลังสุดเนี่ยเจ้าบ้านชนะได้แค่นัดเดียวนะ เสมอ ห้า แพ้ สี่ ทำกำไร ยี่สิบ เกมสูง สี่สิบ ภาพรวมการทำกำไรและภาพรวมแพ้ชนะเป็นทางด้านทีมเยือนวัตฟอร์ดนะดูดีกว่านะครับ ภาพรวมการทำกำไรทางวัตฟอร์ดนี่ทำกำไรถึง แปด นัดจาก สิบ เกมที่เจอกันเลยนะครับ ถือว่าสูงพอสมควรนะ ส่วนผลงานในบ้านของเวสต์บรอมในการเจอวัตฟอร์ดนะครับ เจอกันมา เจ็ด นัดเจ้าบ้านชนะ สาม เสมอ สาม แพ้ หนึ่ง ทำกำไร สามสิบสามจุดสาม เกมสูงอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ มาดูฟอร์มช่วงนี้ของวัตฟอร์ด สิบ นัดหลังพวกเขาเนี่ยชนะ ห้า เสมอ สี่ แพ้ หนึ่ง ทำกำไร เจ็ดสิบ เกมสูงอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ภาพรวมการทำกำไร สิบ นัดล่าสุดของเวสต์บรอมวิชถือว่าใช้ได้นะ สิบ นัดหลังทำกำไรได้ถึง เจ็ด นัดจาก สิบ เกมถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ภาพรวมแพ้ชนะก็ดูดีนะครับ สิบ เกมหลังแพ้เพียงนัดเดียวจาก สิบ นัดเนี่ยถือว่าใช้ได้นะครับ ส่วนผลงานในบ้านของเวสต์บรอม สี่ นัดล่าสุดในบ้านนี่ก็ชนะ สาม แพ้ หนึ่ง ทำกำไร สาม เสีย หนึ่ง นะครับ เกมในบ้านนัดล่าสุดก็เปิดบ้านชนะบริสตอลซิตี้ สองศูนย์ เปิดบ้านชนะโคเวนทรี สองหนึ่ง ทำตัง สองนัดนี้ทำตัง แล้วก็เปิดบ้านแพ้เซาท์แฮมป์ตัน ศูนย์สอง นัดนี้เสียตังค์ก่อนหน้านี้ก็เปิดบ้านชนะคาร์ดิฟ สองศูนย์ ก็ทำตามภาพรวมเกมในบ้านก็ทำตังสามเสียหนึ่งนะครับสำหรับสี่นัดล่าสุดในบ้าน มาดูวัตฟอร์ดนะครับ สิบ เกมหลังของเขาเนี่ยชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ หก ทำกำไร สามสิบ เกมสูง ห้าสิบ ภาพรวมการทำกำไร สิบ นัดหลังนะทำกำไรได้เพียง สาม นัดจาก สิบ เกมผมมองว่าน้อยไปหน่อยนะ แต่ผลงาน สอง นัดล่าสุดของเขาดีดูดูดีขึ้นนะทำตังติดต่อกันมา สอง นัดนะสำหรับวัตฟอร์ด ส่วนผลงานนอกบ้านของวัตฟอร์ด ห้า นัดนอกบ้านล่าสุดของเขาเนี่ยชนะ สอง แพ้ สาม ทำกำไร สอง เสีย สาม นะครับเกมเยือนนัดล่าสุดก็บุกไปชนะเบอร์มิงแฮม หนึ่งศูนย์ ทำตัง บุกไปแพ้มิลวอล หนึ่งศูนย์ เสียตังค์บุกไปชนะล็อกเตอร์แฮม หนึ่งศูนย์ ทำตังค์บุกไปแพ้นอริช สี่สอง เสียตังค์แล้วก็บุกไปแพ้เซาท์แฮมป์ตัน สามศูนย์ ก็เสียตังค์ภาพรวมเกมเยือนของวัตฟอร์ดก็ไม่เท่าไหร่นะครับสำหรับภาพรวมเกมเยือนนะครับ ไปดูโปรแกรมนัดถัดไปของทั้งคู่นะครับเวสต์บรอมวิชนัดถัดไปบุกไปเยือนสโต๊กซิตี้นะส่วนวัตฟอร์ดจะเล่นในบ้านพบกับเปสตันน็อตเอนนะครับตัวผู้เล่นความพร้อมตัวหลักก็น่าจะเป็นผู้เล่นชุดเดิมๆจากนัดที่แล้วนะครับ เจ้าบ้านยังมีไมเคิลจอห์นสตันนะครับเป็นตัวริมเส้นที่ตัวทีเด็ดแล้วก็มีแอนเดสไวแมนนะครับเป็นตัวทำเกมลุกนะครับส่วนวัตฟอร์ดยังมีกองหน้าวากุนไบโยนะครับเดี๋ยวเรามาดูฟอร์ม overall ทั้ง สอง ทีมกันบ้างฟอร์ม overall เวสต์บรอมวิชในบ้านอยู่ที่ สองจุดสองหนึ่ง นะโอ้โหตัวเขียวเข้มเลยใช้ได้นะส่วนฟอร์ม overall วัตฟอร์ดนอกบ้านอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่สอง นะครับ win rate ในบ้านของเวสต์บรอมอยู่ที่ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ค่า เอ็กซ์ จี หนึ่งจุดสองหนึ่ง ทำได้จริง หนึ่งจุดหกสาม เกมลุกดีมากๆเลยนะสำหรับเวสต์บรอมวิชสร้างสรรค์โอกาสมาเยอะแต่จบได้เกินค่ามาตรฐาน ส่วนค่า เอ็กซ์ จี เอ ที่ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ เสียจริง ศูนย์จุดเจ็ดสี่ ทั้งค่า เอ็กซ์ จี ค่า เอ็กซ์ จี เอ ของเจ้าบ้านดูดีพอสมควรนะส่วน clean sheet ในบ้านเก็บได้สูงถึง ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะส่วนวัตฟอร์ดนะครับ win rate นอกบ้าน สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่า เอ็กซ์ จี หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด ทำได้จริง หนึ่งจุดสองหก เกมลุกอ่าของวัตฟอร์ดนอกบ้านก็ดูดีเลยอะถือว่าใช้ได้เลยนะครับไม่น่าเกลียดเลยนะครับส่วนค่า เอ็กซ์ จี เอ ที่ หนึ่งจุดหกศูนย์ เสียจริง หนึ่งจุดสามสอง เกมรับแต่นัดมีโอกาสโดนยิงถึง หนึ่งจุดหก ลูกเลยนะแต่เสียจริงแค่ หนึ่งจุดสามสอง เกมรับในบ้านเกมรับนอกบ้านของวัตฟอร์ดก็ถือว่าใช้ได้นะครับ clean sheet นอกบ้านเก็บได้ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับคู่นี้นะครับเวสต์บรอมวิชนะแต้มตอนนี้อยู่อันดับที่ ห้า มี หกสิบเจ็ด คะแนนนะครับก็น่าจะอยู่ในพื้นที่อ่าลุ้นเพย์ออฟไปพรีเมียร์ลีกนะครับผมคิดว่าถ้าชนะนัดนี้ก็น่าจะการันตีแล้วล่ะสำหรับเวสต์บรอมวิชนะคู่นี้ผมมองว่าเวสต์บรอมเล่นในบ้านช่วงหลังดูดีเลยนะสำหรับผลงานของเวสต์บรอมวิชบวกกับค่า เอ็กซ์ จี และ เอ็กซ์ จี เอ มันดูดีจริงๆอ่ะเพราะว่าแต่นัดค่า เอ็กซ์ จี เอ มันเสียควรเสียแค่หนึ่งลูกแต่มันเสียจริงๆแค่ ศูนย์จุดเจ็ดสี่ ลูกอะแต่แต่นัดมันเสียไม่ถึงลูกเลยผมมองว่านัดนี้น่าต่อที่เวสต์บรอมวิชมากกว่าครับแรงจูงใจแล้วก็ขุมกำลังตัวอื่นอยู่ครบผมมองว่าต่อได้ที่เวสต์บรอมวิชครับ มาต่อที่คู่ สี่ ครับ เป็นคู่เอกเดอะแชมเปี้ยนชิพเลยก็ว่าได้นะ มาดูอิปสวิชทาวน์เปิดบ้านต้อนรับเซาท์แฮมป์ตันคู่นี้ไม่มีใครต่อรองนะ สูงต่ำสามลูกครับอิปสวิชตอนนี้มาเป็นจ่าฝูงของตารางนะ win rate ในบ้าน เจ็ดสิบสามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เกมในบ้าน สิบเก้า เกมชนะ สิบสี่ เสมอ สี่ แพ้ หนึ่ง ยิง ห้าสาม เสีย ยี่สิบเก้า นะฮะส่วนเซาท์แฮมป์ตันอันดับ สี่ ของตาราง win rate นอกบ้าน ห้าสิบห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ เกมเยือน สิบแปด เกมชนะ สิบ เสมอ ห้า แพ้ สาม ยิง ยี่สิบแปด เสีย ยี่สิบสาม นะครับ Head to Head คู่นี้เจอกันมา สิบ เกมหลังสุดเนี่ยเจ้าบ้านเนี่ยชนะ สอง เสมอ สี่ แพ้ สี่ ทางกำไร ห้าสิบ เกมสูงอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะภาพรวมการทำกำไรค่อนข้างสูสีกันนะแล้วก็ภาพรวมเกมสูงก็ถือว่าสูสีนะครับส่วนผลงานในบ้านของอิปสวิชในการเจอเซาท์แฮมป์ตัน แปด นัดหลังที่คู่นี้เจอกันในบ้านอิปสวิชเจ้าบ้านชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ สี่ ทำกำไร สามสิบสามจุดสาม เกมสูงที่ หกสิบหกจุดเจ็ด นะครับสามนัดล่าสุดที่อิปสวิชเล่นบ้านในการเจอเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยพวกเขาแพ้ติดต่อกันมาทั้ง สาม นัดเลยนะสำหรับอิปสวิชครับ มาดูภาพรวมช่วงนี้ของอิปสวิชนะครับสิบ เกมหลังเนี่ยชนะ แปด เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ทำกำไร หกสิบ เกมสูง แปดสิบ ภาพรวมการทำกำไรถือว่าโอเคนะส่วนภาพรวมเกมสูงถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะสิบ เกมหลังเนี่ยสูงไปถึง แปด นัดจาก สิบ เกมนะครับส่วนผลงานในบ้านของอิปสวิชห้า นัดในบ้านล่าสุดเนี่ยชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง ทำกำไร สอง เจ้า สอง เสีย สอง นะครับผลงานในบ้านล่าสุดก็เปิดบ้านถล่มเชฟฟิลด์เวนเดย์ไป หกศูนย์ ทำตังเปิดบ้านชนะบริสตอลซิตี้ สามสอง เจ้านะครับเปิดบ้านถล่มเบอร์มิงแฮม สามหนึ่ง นัดนี้ก็ทำตังเปิดบ้านชนะล็อกเตอร์แฮม สี่สาม นัดนี้เสียตังค์แล้วก็เปิดบ้านเสมอเวสต์บรอมวิชอัลเบียน สองสอง นัดนี้เสียตังค์นะครับมาดูทีมเยือนอย่างมาดูทีมเยือนอย่างเซาท์แฮมป์ตันกันบ้าง สิบ นัดหลังในชนะ ห้า เสมอ หนึ่ง แพ้ สี่ ทางกำไร ห้าสิบ เกมสูงอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ภาพรวมการทำตามช่วงหลังก็ยังถือว่าเจ้าเจ้านะ สิบ เกมหลังทำกำไรไป ห้า นัดจาก สิบ เกมนะครับส่วนผลงานเกมเยือน สี่ นัดล่าสุดของเซาท์แฮมป์ตันนี่ก็ชนะ สอง แพ้ สอง ทำกำไร สอง เสีย สอง นะครับผลงานเกมเยือนนัดล่าสุดก็บุกไปชนะเบอร์มิงแฮม สี่สาม นัดนี้ทำตังบุกไปแพ้ลิเวอร์พูล สามศูนย์ เสียตังบุกไปชนะเวสต์บรอม สองศูนย์ ทำตังแล้วก็บุกไปแพ้บริสตอลซิตี้ สามหนึ่ง เสียตังภาพรวม สี่ นัดล่าสุดเกมเยือนก็ทำตังสอง เสีย สอง นะครับสำหรับผลงานของเซาท์แฮมป์ตันเกมเยือน มาดูโปรแกรมนัดถัดไปของทั้งคู่อิปสวิชนัดต่อไปบุกไปเยือนนอริชนะส่วนเซาท์แฮมป์ตันจะบุกไปเยือนแบล็กเบิร์นโลเวอร์นะครับตัวผู้เล่นเจ็บก็เป็นผู้เล่นหน้าเดิมๆนะผู้เล่นคาดว่าลงสนามทีมเยือนยังมีอดัมอัสตองกับเชอดัมเป็นคู่กองหน้านะครับส่วนเจ้าบ้านยังมี คีเฟอร์มัวกับนาธานบอสเฮดนะครับเป็นตัวริมเส้นและมีคอนเนอร์เชปปินนะครับเป็นตัวทีเด็ดเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูฟอร์ม overall ทั้ง สอง ทีมนะฟอร์ม overall อิปสวิชในบ้านเนี่ย สองจุดสี่สอง ถือว่ายอดเยี่ยมเลยส่วนฟอร์ม overall เซาท์แฮมป์ตันนอกบ้านก็อยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าสี่ ก็ถือตัวเขียวเข้มก็ถือว่าใช้ได้นะครับ win rate ในบ้านของอิปสวิช เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ค่า เอ็กซ์ จี สองจุดศูนย์ศูนย์ ทำได้จริง สองจุดเจ็ดเก้า เกมรุกเนี่ยมันสร้างสรรค์โอกาสได้ดีแล้วก็จบได้เกินค่ามาตรฐานเกมรุกอิปสวิชยอดเยี่ยมเลยนะส่วนค่า เอ็กซ์ จี เอล ที่ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ เสียงจริง หนึ่งจุดห้าสาม เกมรับไม่ดีนะสำหรับเกมรับในว่าอิปสวิชพลาดและเสียง่ายตรงเป็นตุงเลยนะครับ clean sheet ในบ้านเก็บได้เพียง ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับส่วนเซาท์แฮมป์ตัน win rate นอกบ้าน ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ค่า เอ็กซ์ จี หนึ่งจุดเจ็ดแปด ทำได้จริง หนึ่งจุดห้าหก เกมรุกสร้างสรรค์โอกาสดีแต่ใช้โอกาสเปลืองไปพอสมควรนะสำหรับเซาท์แฮมป์ตันสำหรับเกมนอกบ้านส่วนค่า เอ็กซ์ จี เอล ที่ หนึ่งจุดหนึ่งห้า เสียงจริง หนึ่งจุดสองแปด เกมรับไม่ดีครับตรงเป็นตุงนะเกมรับของอิปสวิชและเซาท์แฮมป์ตันไม่ดีทั้งคู่นะครับ clean sheet นอกบ้านเก็บได้เพียง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ สกอร์รวมคู่นี้คาดว่าจะเกิดขึ้นอยู่ที่ สามจุดห้าแปด เป็นทีมอันดับหนึ่งเจออันดับสามนะก็ผลงานช่วงหลังก็ เจ้าบ้านเนี่ยดูดีพอสมควรเลยนะสำหรับอิปสวิชผลงานช่วงหลังในสิบเกมหลังถือว่าใช้ได้เลยบวกกับค่า เอ็กซ์ จี นะสร้างสรรค์โอกาสในบ้านค่อนข้างดีนะแต่นัดได้ยิงเกือบนัดละสองลูกเลยนะสำหรับอิปสวิชผมมองว่านัดนี้น่าเชียร์ที่อิปสวิชฟอร์มกำลังขึ้นและฟอร์มกำลังมานักเตะอยู่ในช่วงมั่นใจคู่นี้ต่อที่อิปสวิชราคาเสมอครับ มาต่อที่คู่ที่ห้านะครับจบจากฟุตบอลเแชมเปี้ยนชิพเราข้ามมาที่อิตาลีกันบ้างครับมาดูเลเช่เปิดบ้านต้อนรับโรม่าในฟุตบอลกันโชซีเรียอาครับคู่นี้ราคาต่อรองอยู่ทีมเยือนนะบุกมาต่อที่ราคา ศูนย์จุดห้า สูงต่ำ สองจุดสองห้า ครับเลเช่ตอนนี้อันดับ สิบสาม ของตารางนะ win rate ในบ้าน สามสิบห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เกมในบ้านเนี่ยสิบสี่ เกมชนะ ห้า เสมอ สี่ แพ้ ห้า ยิง สิบห้า เสีย ยี่สิบสอง ส่วนโรม่าตอนนี้อันดับ ห้า ของตาราง win rate นอกบ้าน สามสิบห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เกมเยือน สิบสี่ เกมชนะ ห้า เสมอ สาม แพ้ หก ยิง ยี่สิบเอ็ด เสีย ยี่สิบ ครับเดี๋ยวเรามาดู head to head คู่นี้เจอกันครับคู่นี้เจอกันมา สิบ นัดหลังสุดเนี่ยเจ้าบ้านชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ แปดทำกำไร สี่สิบ เกมสูงอยู่ที่ เจ็ดสิบ ภาพรวม head to head เป็นทางด้านโรม่าดูดีกว่าชัดเจนมากๆแล้วส่วนภาพรวมการทำกำไรก็เป็นทางด้านโรม่านะที่ทำกำไรได้มากกว่าส่วนภาพรวมเกมสูง สิบ นัดหลังสูงไปถึง เจ็ด นัดจาก สิบ เกมถือว่ายอดเยี่ยมนะสำหรับคู่นี้เจอกันมักยิงยับตลอดนะส่วนผลงานในบ้านของเลเช่แปดนัดหลังในการเจอโรม่าชนะ หนึ่ง เสมอ สาม แพ้ สี่ทำกำไร ห้าสิบเจ็ดจุดหนึ่ง เกมสูงอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เจอกันนัดล่าสุดในบ้านเลเช่ก็เสมอโรม่าไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งครับส่วนผลงานเลเช่ช่วงนี้ สิบ นัดหลังของพวกเขาในชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ เจ็ดทำกำไร สามสิบ เกมสูงอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ภาพรวมการทำกำไรช่วงหลังไม่ดีนะสำหรับเลเช่ สิบ เกมหลังทำกำไรได้เพียง สาม นัดจาก สิบ เกมถือว่าน้อยมากๆนะครับส่วนผลงานในบ้านของเลเช่ สี่ นัดล่าสุดในบ้านชนะ หนึ่ง แพ้ สาม ทำกำไร หนึ่ง เสียเสีย สาม นะครับก่อนหน้านี้เล่นในบ้านนัดล่าสุดก็เปิดบ้านแพ้เวโรนาไป ศูนย์หนึ่ง นัดนี้เสียตังค์เปิดบ้านแพ้อินเตอร์ ศูนย์สี่ เสียตังค์เปิดบ้านชนะฟิออ สามสอง ทำตังค์และเปิดบ้านแพ้ยูเวนตุส ศูนย์สาม เสียตังค์นะภาพรวมในบ้านสี่นัดล่าสุดชนะ หนึ่ง แพ้ไป สาม แล้วก็ทำกำไร หนึ่ง เสีย สาม นะครับสำหรับผลภาพรวมในบ้านของเลเช่ส่วนโรม่านะครับสิบเกมหลังพวกเขาชนะ ห้า เสมอ สาม แพ้ สอง ทำกำไร หกสิบ เกมสูง หกสิบ ภาพรวมการทำกำไรภาพรวมเกมสูงถือว่าใช้ได้เลยนะครับสำหรับ โรม่านะครับส่วนภาพรวมการเยือน ห้า นัดนอกบ้านล่าสุดของเขาเนี่ยชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง ทำกำไร สี่ เสีย หนึ่ง นะครับเกมเยือนนัดล่าสุดก็บุกไปแพ้ไบรตันนะในฟุตบอลยูโรปาลีกมา หนึ่งศูนย์ นัดนั้นเสียตังค์นะก่อนหน้านี้ก็บุกไปเสมอฟิออ สองสอง ทำตังค์นะบุกไปชนะมอนซ่า สี่หนึ่ง ทำตังค์บุกไปถล่มโฟซิโนเน่ สามศูนย์ ทำตังค์แล้วบุกไปเสมอเฟนูร์ดรอตเทอร์ดัม หนึ่งหนึ่ง ก็ทำตังค์นะภาพรวมเกมเยือนถือว่าใช้ได้เลยนะการทำกำไรเกมเยือนอ่ะทำกำไร สี่ เสีย หนึ่ง จาก ห้า นัดเกมเยือนล่าสุดนะครับสำหรับโรม่า ไปดูโปรแกรมนัดถัดไปของทั้งคู่นะครับโปรแกรมนัดถัดไปเลเช่จะบุกไปเยือนเอซีมิลานนะส่วนโรม่าเล่นในบ้านเจอกับลาซิโอนะเจ้าบ้านตัวผู้เล่นเจ็บยังมีโมฮัมเหม็ด คาบ้านะยังเจ็บอยู่นะครับกับกอสซิออสเดมากูนะครับยังเจ็บอยู่และลาเมกบันดาส่วนทีมเยือนโรม่าตัวผู้เล่นเจ็บยังมีปาโลดิบาล่าคริสมอลลิงนะครับเทมี่อับบาฮัมซาดาซาดาอัสมูนนี่ตัวทีมชาติอิหร่านนะแล้วส่วนผู้เล่นโดนแบนก็โลเรนโซเปเลกินีนะครับที่ยังติดโทษแบนอยู่นะครับส่วนผู้เล่นตัวหลักที่คาดว่าจะลงสนามนะทีมเยือนยังมีโรเมโลลูกาคูเป็นตัวชูโรงกับสเตฟานเอลชาร์วีนะส่วนเลเช่ยังมีเรมี่อูแดงนะครับกับโรเบโตปิสโคลี่นะเป็นตัวชูโรงนะครับเดี๋ยวเรามาดูฟอร์ม overall ทั้งสองทีมกันบ้างฟอร์ม overall เลเช่ ในบ้านอยู่ที่ หนึ่งจุดสามหก ตัวสีส้มนะส่วนฟอร์มออโรม่านอกบ้านอยู่ที่ หนึ่งจุดสองเก้า ก็ตัวสีส้มไม่ค่อยดีด้วยกันทั้งคู่นะสำหรับฟอร์มนอกบ้านและในบ้าน win rate ในบ้านเลเช่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ X ค่า เอ็กซ์ จี อยู่ที่ หนึ่งจุดห้าหก ทำได้จริง หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด เกมรุกสร้างสรรค์ดีแต่ใช้โอกาสเปลืองไปพอสมควรเลยเกมรุกไม่คมนะสำหรับเลเช่ส่วนค่า เอ็กซ์ จี เอ ที่ หนึ่งจุดสามสอง เสียจริงๆ หนึ่งจุดห้าเจ็ด เกมรับก็ตรงเป็นตรงเลยนะเลเช่ clean sheet ในบ้านเก็บได้เพียง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับส่วนโรม่า win rate นอกบ้าน สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ค่า เอ็กซ์ จี หนึ่งจุดสองสาม ทำได้จริงๆ หนึ่งจุดห้าศูนย์ แต่เกมรุกนอกบ้านโรม่าไว้ใจได้เลยนะสร้างสรรค์โอกาสไม่ต้องเยอะมากแต่จบได้เกินคาดฐานถือว่าคมพอสมควรส่วนค่า เอ็กซ์ จี เอ ที่ หนึ่งจุดสามสอง เสียจริงๆ หนึ่งจุดสี่สาม เกมรับไม่ดีทั้งคู่เลยนะทั้งเลเช่และโรม่า clean sheet นอกบ้านเก็บได้เพียง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะสกอร์รวมคู่นี้คาดว่าจะเกิดขึ้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า โรม่าตอนนี้อันดับห้าส่วนเลเช่ตอนนี้อยู่อันดับสิบสามของตารางนะแต้มก็ห่างจากโซนตกชั้นแค่แค่สามคะแนนน่าจะเน้นเต็มที่สำหรับเลเช่นะเพราะแต้มยังไม่พ้นโซนตกชั้นนะครับสำหรับคู่นี้ ผมมองว่าคู่นี้โอกาสที่จะมีสกอร์กันเยอะมีเปอร์เซ็นต์สูงพอสมควรเพราะเป็นทีมที่มีเกมรับไม่ดีด้วยกันทั้งคู่คู่นี้ผมเลยคิดว่ามีโอกาสมีสกอร์ถึงสามลูกคู่นี้แนะนำสูง สองจุดสองห้า ครับ มาต่อที่คู่สุดท้ายครับอยู่ที่กันโชซีอาร์เช่นเดิมครับมาดูอินเตอร์มิลานเปิดบ้านต้อนรับเอมโปลีนะครับคู่นี้ราคาต่อรองที่เจ้าบ้านต่อที่ราคาสองลูกสูงต่ำราคาสามลูกครับอินเตอร์ตอนนี้จ่าฝูงของตารางนะ win rate ในบ้าน แปดสิบจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะเกมในบ้านสิบห้าเกมชนะสิบสองเสมอสองแพ้หนึ่งยิงสามสิบเจ็ดเสียสิบเสียแปดเกมในบ้านยิงยับนะครับเสียน้อยด้วยส่วนเอมโปลีนะครับ win rate อยู่อันดับสิบเจ็ดของตาราง win rate นอกบ้าน ยี่สิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ เกมเยือนสิบสี่เกมชนะสี่เสมอสามแพ้เจ็ดยิงสิบสามเสียยี่สิบสามนะครับมาดูผลงาน head to head คู่นี้เจอกันนะครับสิบกะสิบนัดหลังเนี่ยเจ้าบ้านชนะแปดเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งทำกำไรสี่สิบเกมสูงสามสิบภาพรวมแพ้ชนะเจ้าบ้านดูดีฮะส่วนภาพรวมการทำกำไรในการเจอกันผมมองว่าทำกำไรน้อยไปหน่อยนะสิบเกมหลังทำกำไรได้เพียงสี่นัดจากสิบเกมสำหรับ head to head ที่เจอกับเอมโปลีส่วนผลงานในบ้านของอินเตอร์ในการเจอเอมโปลีนะสิบนัดหลังเนี่ยชนะแปดเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งทำกำไรสามสิบเกมสูงอยู่ที่ สี่สิบสองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ฮะผลงาน head to head เจอกันอินเตอร์นี่คมยับอยู่แล้วนะแต่ภาพรวมการทำกำไรดูน้อยไปหน่อยนะส่วนภาพรวมอินเตอร์ช่วงนี้นะครับสิบเกมหลังของพวกเขาเนี่ยชนะแปดเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งทำกำไรเจ็ดสิบเกมสูงหกสิบภาพรวมการทำกำไรช่วงหลังอินเตอร์ดูดีนะสิบนัดหลังทำกำไรได้ถึงเจ็ดนัดจากสิบเกมแล้วก็เกมสูงอยู่ที่หกนัดจากสิบเกมนะครับส่วนของนัดล่าสุดของอินเตอร์เนี่ยภาพรวมนี้เสียตังค์ทั้งสองนัดนะสำหรับอินเตอร์ ส่วนผลงานในบ้านของอินเตอร์ห้านัดล่าสุดนี่ก็ชนะสี่เสมอหนึ่งทำกำไรสามเสียสองนะครับเกมในบ้านล่าสุดนี้เปิดบ้านเสมอนาโปลี หนึ่งหนึ่ง นะนัดนี้เสียตังค์ เปิดบ้านชนะเจนัว สองหนึ่ง ก็เสียตังค์เปิดบ้านถล่มอัตแลนตา สี่ศูนย์ ทำตังค์เปิดบ้านชนะแอตมาดริด หนึ่งศูนย์ ทำตังค์เปิดบ้าน ชนะ ซาแลร์นิตาน่า สี่ศูนย์ ก็ทำตังค์นะภาพรวมห้านัดในบ้านล่าสุดก็ทำกำไรสามเสียสองนะมาดูทีมเยือนอย่างเอมโปลีกันบ้างนะครับภาพรวมของพวกเขาสิบนัดหลังชนะสามเสมอสามแพ้สี่ทำกำไรหกสิบเกมสูงสี่สิบภาพรวมกันทำกำไรเอมโปลีช่วงหลังถือว่าใช้ได้นะสิบนัดหลังทำกำไรได้เพียงหกนัดจากสิบเกมถือว่าใช้ได้นะครับส่วนภาพรวมเกมเยือนของเอมโปลีห้านัดนอกบ้านล่าสุดก็ชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองแต่ทำกำไรไปได้ถึงสี่นัดเสียหนึ่งนะครับเกมเยือนนัดล่าสุดก็บุกไปแพ้เอซีมิลาน หนึ่งศูนย์ นะสำหรับเอมโปลีเนี่ยก็ทำตังนะก่อนหน้านี้ก็บุกไปชนะซาสโซโล สามสอง ทำตังบุกไปชนะ ซาแลนิตาน่า สามหนึ่ง ทำตังบุกไปเสมอยูเวนตุสได้ หนึ่งหนึ่ง ก็ทำตังเกาะแล้วก็บุกไปแพ้เวโรนา สองหนึ่ง ก็เสียตังนะภาพรวมก็เกมเยือนช่วงหลังนี่ทำกำไรไปสี่เสียหนึ่งเลยนะสำหรับภาพรวมเกมเยือนสำหรับภาพรวมการทำกำไร ไปดูโปรแกรมนัดถัดไปของทั้งคู่นะครับโปรแกรมนัดถัดไปอินเตอร์จะบุกไปเยือนอูดิเนเซ่นะส่วนเอมโปลีก็เล่นในบ้านเจอโตริโน่นะครับเจ้าบ้านนะตัวผู้เล่นเจ็บยังมีมาโคอาร์นอโตวิชยานซอมเมอร์สเตฟานเซนซินะครับก็ฮวนการาโดอะไรพวกนี้ยังเจ็บอยู่นะส่วนเอมโปลีนะ แพทริกเบลิมานะครับเอมาโตกาซี่แล้วก็ยูซุฟมีผู้เล่นโดนแบนก็ยูเซฟมาเลฟนะครับนี่ยังเป็นผู้เล่นโดนแบนของเอมโปลีนะครับเดี๋ยวเรามาดูฟอร์ม overall ทั้งสองทีมกันบ้างฟอร์ม overall อินเตอร์ในบ้านยอดเยี่ยมอยู่แล้วนะ สองจุดห้าสาม ส่วนฟอร์ม overall เอมโปลีนอกบ้าน หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด ไม่ดีนะ win rate ในบ้านอินเตอร์นะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่า เอ็กซ์ จี หนึ่งจุดเก้าแปด ทำได้จริง สองจุดสี่เจ็ด อินเตอร์เนี่ยโอ้โหเกมรุกในบ้านมันถือยอดเยี่ยมอยู่แล้วนะสร้างสรรค์โอกาสไม่ต้องเยอะจะจบได้เกินค่ามาตรฐานเกมรุกคมทุกตัวครับส่วนค่า เอ็กซ์ จี เอล ที่ ศูนย์จุดเก้าหก เสียจริงๆ ศูนย์จุดห้าสาม เกม รับนอกในบ้านก็ถือว่าเหนียวแต่นัดเสียไม่ถึงลูกนะ clean sheet ในบ้านเก็บได้สูงถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ fail to score ในบ้าน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เกมรุกในบ้านทำประตูได้ทุกนัดครับส่วนเอมโปลีครับ win rate นอกบ้าน ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่า เอ็กซ์ จี ศูนย์จุดแปดแปด นะครับทำได้จริง ศูนย์จุดเก้าสาม เกมรุกก็อยู่ในเกณฑ์ค่ามาตรฐานนะสำหรับเอมโปลีนะส่วนค่า เอ็กซ์ จี เอล ที่ หนึ่งจุดเจ็ดสาม เสียจริง หนึ่งจุดหกสี่ เกมรับก็อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานเลยนะแต่นักโดนยิงเกือบ หนึ่งจุดเจ็ดสาม แต่เสียจริงแค่ หนึ่งจุดหกสี่ อยู่ในเกณฑ์ครับ clean sheet นอกบ้านเก็บได้เพียง ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ สกอร์รวมคู่นี้คาดว่าจะเกิดขึ้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า นะครับ อินเตอร์ตอนนี้นำเป็นจ่าฝูงก็แต้มขาดพอสมควรนะส่วนเอมโปลีตอนนี้แต้มห่างจากโซนโอ้ไม่ห่างเลยแต้มอยู่เท่าโซนตกชั้นเลยมียี่สิบห้าคะแนนเท่ากันนะแต่ผลงานเกมเยือนช่วงหลังเอมโปลีมันดูดีนะแล้วอินเตอร์มันน่าจะลอยลำเป็นแชมป์แล้วมันอาจผิดหวังจากมันตกรอบฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาทำให้ ทุกนัดที่เหลือก็มาเน้นในลีกมากขึ้นนะและนัดนี้เจอกับเอมโปลีผมมองว่าอินเตอร์น่าจะชนะนะแต่ผมมองว่ารู้อินเตอร์ชนะไม่ขาดมีเปอร์เซ็นต์สูงพอสมควรเพราะเอมโปลีช่วงหลังเกมเยือนดูดีขึ้นนะสำหรับเอมโปลีคู่นี้ผมเลยฟันธงรองได้ที่เอมโปลีราคาสองลูกครับ เดี๋ยวเราไปสรุปที่เด็ดที่เราวิเคราะห์ให้ไปทั้งหมดสำหรับหกคู่ค่ำคืนวันจันทร์กันนะครับคู่ที่หนึ่งนะครับลองเบียริวราคาปอปอคู่ที่สองต่อเลสเตอร์ราคาคือครบลูกคู่ที่สามต่อเวสต์บอมวิชอัลเบียนราคา ศูนย์จุดห้า คู่ที่สี่ครับอยู่อิปสวิชเจ้าบ้านราคาเสมอคู่ที่ห้าสูงเลเช่ราคา สองจุดสองห้า และคู่สุดท้ายครับลองเอมโปลีราคาสองลูกนะครับนี่ก็เป็นการวิเคราะห์ทั้งหมดสำหรับค่ำคืนวันจันทร์นะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนครับชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง YouTube ของจิ๊กโก๋ไว้ด้วยนะครับเพื่อยังไงเพื่อเป็นกำลังใจให้กับจิ๊กโก๋นะครับส่วนอีกช่องทางหนึ่งทางด้าน ไลน์ แอด เจ เอ็ม แปดแปด นะครับนี่ก็เป็นช่องทางหนึ่งที่จะแอดมาเป็นเพื่อนคุยกับจิ๊กโก๋หรือว่ามารับทีเด็ดฟรีๆที่ ไลน์ แอด เจ เอ็ม แปดแปด ได้กับจิ๊กโก๋นะครับสำหรับวันนี้จิ๊กโก๋ก็ขอลาไปก่อนแล้วพบเจอกันใหม่กับค่ำคืนวันอังคารวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ